มันเหมือนมีข่าวว่าแบบเราเบี้ยวงานไม่ไปงาน
อ๋อคือจริงๆครับมันเป็นแบบเหมือนผู้ใหญ่เขาคุยกันว่าแบบว่าตกลงกันว่าแบบเวลาอะไรยังไงเบสคือจริงๆเบสก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็พอดีแบบวันนั้นเบสติดสอบครับเป็นเป็นสอบของแบบเหมือนแบบเหมือนมูลนิธิข้างนอกมาสอบของที่โรงเรียนครับก็เลยแบบขาดไม่ได้จริงๆเพราะมันไม่ใช่แบบสอบของโรงเรียนแบบจะไปตามเอาได้อะไรอย่างงี้คือแบบเหมือนแบบเป็นอาจารย์พิเศษข้างนอกครับมาแบบมาสอบที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้
จริงๆคือเราแบบไม่ได้รู้คิวมาก่อนหรือว่าไงคะ
ใช่ครับ คือไม่รู้มาก่อนเลยคือแบบเหมือนแบบเป็นทางผู้ใหญ่เขาคุยกันหมดเลยครับคือเบสก็มีหน้าที่แบบ รับฟังรับจากทางผู้ใหญ่มาเบสก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับมีบอก
แล้วมีบอกเขาไหมคะว่าเรามีสอบอะไร
บอกครับบอกบอกหมดแล้วบอกทุกอย่างเลยว่าแบบคือจริงๆมันเป็นสอบที่แบบคือเหมือนแบบเบสลาอาทิตย์ก่อนหน้านั้นคือแบบมันเป็นสอบที่แบบแบบเบสเบสไม่รู้มาก่อนครับแล้วคือแบบพอไปเรียนวันจันทร์เหมือนเขาเพิ่งบอกมาเพราะว่าคือจริงๆอ่ะเขาแบบเหมือนคุยกันไปแล้วว่าแบบมีสอบอะไรอย่างงี้แต่ว่าคือเป็นวันที่เบสไม่ได้ไปโรงเรียนครับเบสก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันจะมีสอบวัน
ทางอีเวนต์คนจัดงานเขาว่าไงบ้างคะพอเราไม่ได้ไป
ทางอีเวนต์คนจัดงานเขาก็จริงๆเขาก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับคือจริงๆเขาก็เข้าใจเขาว่าแบบมันเป็นสอบที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆอะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับแบบผลมันเกี่ยวกับการเรียนของเบสเกี่ยวกับการเอนทรานซ์ของเบสอะไรอย่างงี้ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นสอบที่แบบเหมือนแบบวัดมาตรฐานของเราว่าแบบเราจะแบบสอบได้อย่างเงี้ยเราจะแบบสามารถเข้าคณะอะไรได้บ้างสามารถไปเข้าที่ไหนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีไปขอโทษทางงาน
กลัว
ขอขอโทษขอโทษครับ
เขาว่าไงบ้างคะเขาก็ไม่ติดใจอะไร
เราโอเคไหม
ครับคือจริงๆเบสก็ขอโทษทางบริษัทเบสไปด้วยครับแล้วก็ครับ
เออกลัวคนจะมองว่าแบบพอดังแล้วเริ่มดังแล้วเลือกงานอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ครับจริงๆก็คือก็คือเบสไม่ได้เรื่องงานอยู่แล้วครับก็คือจริงๆเบสพยายามแบบถ้าเกิดมีงานเข้ามาแล้วแบบไม่ได้แบบเกินแรงเบสอะไรจริงๆเบสก็พยายามทำทุกงานแล้วก็พยายามแบบเต็มที่กับทุกๆงานจริงๆครับคือแบบ คือเบสพยายามเต็มที่กับแฟนคลับเต็มที่กับแฟนๆเต็มที่กับพี่ๆสื่อเต็มที่กับทุกๆอย่างที่เบสแบบทำอยู่ตอนนี้เต็มที่กับงานเต็มที่กับการเรียนครับ
ไม่ไม่กลัวแบบจะมีปัญหาการจ้างงานในครั้งต่อๆไป
ไม่ ไม่กลัวครับ
อย่างคิวงงคิวงานต่อมาแบบมีคนดูอะไรให้ชัดเจนให้เคลียร์อะไรอย่างนี้ไหมเบส
ค่ะ
มีครับก็จะมีทางแบบพี่ๆ พี อาร์ ของ Maker K Group ครับก็จะมีแล้วก็จะมีคุณแม่ช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยครับ
ทำสัญญาตอนนี้ค่ะน้องเบสตอนนี้สัญญามีตอน
ก็จะมีอยู่สัญญามีติดกับ All Star ครับบริษัท All Star บริษัทของพี่เต้ยอะครับ
เออเออเต้ยพงศกร
ใช่ครับ
ตอนนี้เซ็นไปทั้งหมดกี่ปีคะ
ตอนนี้เหลืออีกสามปีครับ
อันนี้คือก็เป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามปกติป่ะคะ
ครับตอนนี้ก็ก็จะเป็นนักแสดงอยู่ช่องสามครับแต่ว่าไม่ได้เซ็นกับช่องครับ
เออก็คืออย่างเรื่องละครสามารถเป็นอิสระได้
ใช่ครับ
ช่องไหนก็ได้หรอหรือ
มี
ใช่ครับจริง
เฉพาะช่องสาม
จริงๆจริงๆรับช่องไหนก็ได้ครับแต่ว่าแต่ตอนนี้เบสเริ่มอยู่กับทางผู้ใหญ่ของทางช่องสามแล้วก็คงคงเล่นของทางช่องสามครับ
จริงๆมีแบบว่าค่ายอื่นอะไรอย่างงี้ติดต่อมาบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่าเหมือนแบบเราก็แบบเปิดตัวละครเรื่องแรกไปแล้วอยู่ทางช่องสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หน้าก็ติดไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราจำพอมีแบบเหมือนกับถ้าสมมติเขาจะให้เซ็นจริงหนูจะเซ็นไหมถ้าผู้ใหญ่เ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องอยู่กับทางผู้ใหญ่แล้วครับเพราะว่าเหมือนแบบทางทางผู้ใหญ่ตัดสินใจยังไงก็คงต้องดูดูกันไปครับ
เออผู้ใหญ่มีเรียกคุยบ้างไหมคะว่าจะเซ็นละครหรืออะไรอย่างงี้ให้เรา
ก็ผู้ใหญ่ก็มีเรียกไปคุยครับ
เออ
แต่ยังไม่ได้ตกลงอะไรอย่างงี้
ยังไม่ได้ตกลงครับ
แสดงว่าเดี๋ยวก็อัปเดตกันอีกทีนึงเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
อ่ะเรื่อง
อ่ะถามถึงเรื่องนิดนึงในไอจีเห็นเหมือนเราอัพรูปคู่เบลล่าแล้วเขียนว่าขอสวยแข่งหลายคนเลยบอกว่าหนูเป็นเกย์หรือ
ครับผม ครับ
เออไม่แมน
เปล่า
แมนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับอันนี้อันนี้อันนี้แบบ แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นแคปชั่นที่แบบโรงเรียนชายล้วนเขาแบบเล่นๆกันแบบมันเป็นเรื่องธรรมดาของโรงเรียนชายล้วนเลยครับแบบเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบอยู่เรียนชายล้วนมามันก็แบบมันก็ต้องมีเล่นแบบเพื่อนเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นกับเพื่อนที่เป็นตุ๊ดอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีมันเรื่องปกติของชายล้วนครับจริงๆแมนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า
ตอนคอมเมนต์ไปเรารู้สึกอะไรยังไง
ทำไม เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับเพราะว่ามันแบบเป็นแบบแคปแคปชั่นที่ลงแบบเอาฮาอย่างเดียวเอาฮาล้วนๆเลยครับ
คิดคิดว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้ไหมคะ
ไม่ไม่คิดเลยครับเพราะว่าก่อนที่จะเข้าวงการจริงๆเราก็แบบเคยเล่นมาบ้างแล้วก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องปรับการการวางตัวในโลกโซเชียลใหม่แล้วเพราะว่าแบบก็เหมือนแบบเราก็แบบมีแบบในโลกโซเชียลเราก็แบบมีคนรู้จักเยอะ
อ่า
ครับ
ตกใจไหมคะมีข่าวเป็นเกย์เลยประเดิม
ถามว่าตกใจไหมก็มีมีบ้างครับแต่ว่าคือจริงๆก็ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าเราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วครับว่าแบบยังไงเราก็ไม่ได้เป็นแล้วก็ที่เราทำลงไปแล้วเหมือนแบบเป็นการเล่นนะครับเหมือนแบบจริงๆเม้นแบบให้แบบแฟนๆเขาแบบก็ฮาๆกันขำๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปแบบระมัดระวังไหมในการคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
ครับ ก็ ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นครับเพราะว่าแบบก็ต้องแบบการวางตัวในโซเชียลการวางตัวในแบบสังคมทั่วไปเราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นครับ
หนูยืนยันอย่างนี้แล้วมีตัวจริงบ้างไหมมีตัวจริงไหมความรักอะไรอย่างนี้
ยังไม่มีครับยังโสดครับเพราะว่าตอนนี้แบบ ด้วยทั้งแบบด้านงานด้านการเรียนมันมันหนักครับก็คือแบบต้องแบกด้านงานกับด้านการเรียนไว้ก่อนอย่างเช่นแบบก็เราก็ต้องทุ่มเทให้ทั้งด้านการเรียนด้านการงานแล้วก็เราทุ่มเทให้กับแฟนๆด้วยครับ
ตอนนี้เรียน
แอบติดใจสาวคนไหนบ้างไหมคะในวงการอะไรอย่างเงี้ยเจอมาเยอะ
ถ้าเกิด มีแค่แบบปลื้มอะครับคือแบบเหมือนแบบชอบพี่เขาเว้ยชอบพี่เต้ยครับพี่เต้ยจรินพรแฟนพี่อเล็กครับ
อ๋อมีแฟนแล้วเนาะไม่ได้เนาะ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับก็คือแบบชอบแบบพี่เขาน่ารักดีอะไรอย่างงี้แบบ
โอเค